สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นวัน วันหยุดนะคะ พรุ่งนี้เตรียมพร้อมที่จะเปิดเทอมนะคะ ก็ แม่สอนลูกนะคะ เป็นกิจกรรมของออโต้ นี่เป็นช่องของออโต้อั่งเปานะคะ วันนี้จะมาสอนคุณแม่จะมาสอนรีดผ้านะคะ ของเด็กป สี่ ออโต้ป สี่ ใช่ไหมอ่าใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็นะคะ วิธีการ จะรีดผ้า ขาขาโต๊ะเนี่ยคือขาโต๊ะไม่ดีนะ <laughs> ใช้วิธี พับขาลงนะคะ ก็ให้เรานั่งตรงพื้นเลยนะคะ แล้วเตารีดให้เสียบนะคะ ให้เสียบตรงเข้ากับปลั๊กเลยนะ หลังจากนั้นให้เปิดไฟ ให้ความร้อนพอประมาณนะคะ หลังจากนั้นทำไมออโต้ต้องเปิดไฟ ไม่ต้องร้อนมาก โอเค เดี๋ยวร้อนมากไฟ เดี๋ยวไฟ พอไฟมันร้อนมาก พอเตารีดมันลงเสื้อแล้วเตาเพื่อเสื้อผ้าจะ มันจะไหม้ได้นะคะ อ่ะ ลองเดี๋ยวแม่สอน ระวังมือด้วยนะ อันนี้รีดปกเสื้อก่อนนะ ปกเสื้อนักเรียนนะคะ โอเค ขยับ อันนี้ก็ ที่ตรง นี้ตรงนี้ก่อนก็ได้ ตรงตัว อ่ะ จับรีด เดี๋ยวระวังแต่เสื้อ เสื้อจะยับ เรารีดต้องความร้อนต้องพอประมาณ เด็กป สี่ ก็เริ่มเริ่มที่จะเรียนรู้ได้แล้วนะคะ ก็ จะได้ผ่อนผ่อนผ่อนแรงให้คุณแม่ที่บ้านนะคะ หรือจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็ได้ ทางคุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยาย ที่เด็กๆอยู่อยู่กับคุณตาคุณยายก็สามารถที่จะ ดูในคลิปนี้ก็ได้นะคะ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของคุณแม่พาทำนะคะ สนุกไหม
ครับ
ออโต้สงสัยตรงไหนถามแม่ได้นะ
ตรงแขน
ตรงแขนแล้วค่อยเดี๋ยวถึงขั้นตอนตรงแขนแล้วค่อยนั่นกัน อ่ะขยับเสื้อ โอเค อ่ะรีด จับเตารีด ไปอย่างนี้ โอเค เสื้อระวังยับด้วยนะ โอเค อ่ะ ตั้งผ้า ตั้ง ตั้งเตารีด เอาผ้าขยับลง อืม อืม จับชายเสื้อดีๆนะ โอเค ยับไหม ทำดีๆ เอาไปอย่างเร็ว อ่ะ ใช้เตารีดระวังมือด้วยนะ โอเค จับ
เขาบอกว่าเก้า
อ่ะ โอเค มาตั้งก่อน ตั้งเตารีด อ่า เสร็จแล้วไปช่วงหนึ่งนะคะ ถ้ายังไม่เรียบก็สามารถมารีด มารีดซ้ำได้นะคะ เดี๋ยวจะไปอย่างเร็ว นี้ก็กางแบบนี้นะคะ กางเสื้อ อ่ะ โอเค อ่ะ ออโต้จับเตารีด เออ รีดตั้งแต่ตรงนี้ก่อน อ่ะ ด้านบน จับเส้นให้ตรงนะ ระวังจะยับ โอเค